เนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยืนเฉยอยู่ได้ เฮ้ย บวกเลข หกบวกสามเท่ากับ อืม มันก็ เก้าเอ้ย โอ้ เดี๋ยว อืม เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย เออ สิบสองบวกแปดเท่ากับ เออยี่สิบ เอ้ย ขนาดนี้ อ่า เออโอ้ย ยากกว่าเดิม อืม ยากขนาดนี้ จะไปทำอะไรได้ โอ้ย คว้าหนังสือดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย โอ้ย อืม ขนาดนี้กันไกลไปด้วย อืม อือหือหือ เอ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้วิ่ง เออ เฮ้ย อะไร เออ โอ้ย ไปดีกว่า เออ เอ้ย ไปแล้วไปแล้วเอ้ย เฮ้ย โอ้ มันใช้เวลาอะไรมันเล่นก่อนนี้เนี่ย เอ้ย เฮ้ย ตูนมาแล้วเอ้ย เอาไปกิน เออ อืม อืม เอ้ย โอ้โรงอาหารเอ้ยอยากกินเป๊ปซี่จังเลย ช็อกโกแลต อ่า เออ อืม ไปดีกว่า อืม อยู่ไหมเอ้ย ยังอยู่ เอ้ย เอ้ยอยู่ปะเนี่ย โอ๊ย เอ้ย โอ้ย หืมเดี๋ยวเออเออ โอ้ย อืมมัน นี่ เอาเอานี่ไปกินหน่อยเออ โอ้ยนานไปแล้ว เฮ้ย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  อยู่อีกนานเลยเหรอ เฮ้ย อืมเออเสียงอะไร เอ้ย เอ้ย อืม ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อืม โอเค ครบแล้ว เออ เหรียญ อืม เอ้ย เดี๋ยวทำไมไฟดับ เอ้ย กินก่อน โอ้ มันมาแล้ว เอ้ย กดแป๊บซี่ เอาดิไปหน่อยเป็นไง เอ้ย ทางออก เอ้ย เออ ทางออก เอ้า เอาเอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เออ โรงอาหาร อ๋อ ทางออก ทางออก เอ้ย เอ้ย เกือบไปแล้ว เออ